สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นหมากรุกกัน ซึ่ง วันนี้ผมพาเพื่อนมาเล่นไม่สิเพื่อนลากผมมาเล่นหมากรุกฉะนั้นเราจะทำคอนเทนต์กันว่าถ้าเพื่อนชนะผมผมจะให้บอจิเดอะล็อกในเกม All Star Tower Defense กับเพื่อน ไหนเชื่อไหมว่าฉันจะให้
อย่างนี้เลย
ไหนเชื่อไหม
พี่มันใจ อย่างนี้เลยโอ้โหเลียวจัด
มา Let's go จัดมาดิฮะ ทำไมกดรัวจัง
นั่นสิ
เฮ้ยจะกินเลยโห
กินเลย
ไม่เอาอ่ะไม่อยากกิน
อะไรเพื่อนดีเท่าเทียม แต่จะขยับเข้ามาอีก
อืม
ขยับมาตรงไหนก็ตายหมดอะบอกเลย
เฮ้ยมีการสลับ อะไรกัน เกินไป รับบ่ได้เทคนิคนี้ เออ เพื่อไม่ให้เกมมันยืดเยื้อขนาดนั้นฉะนั้นฉันจะตั้งกฎอีกกฎหนึ่งก็คือ ถ้าผ่านไปแล้ว20นาทีแล้วเกมยังไม่จบก็ถือว่าเจ๊ากันไปนะไม่ได้ เพื่อให้เกมมันไม่ยืดเยื้อจนเกินไป
ได้ได้
ฉันก็จะพยายามไม่ยืดเยื้อเหมือนกัน อ่ะ เปิดเรือ เอากลาง วิขยับมาตรงนี้จะกินเหรอ อ่ะกินเอาเรือนายกินเปี้ยฉันเลยกินมันเลย นายเอามากินอย่างนั้นเหรอ อ่ะกินมาฉันเลยเออมันต้องอย่างนั้น ใช่มันต้องอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมดูว่ามีบิชอปอยู่
เออมันต้องอย่างนั้นสิ พวกมันต้องอย่างนั้น
บิชอปตีเลย
ไม่เสียฟรีหรอก ไม่หนีมาอย่างนั้นเหรอ สุดยอดจริงๆขอตัดขาไปก่อน ไม่รู้มันเรียกติด
ลืมดู
ตัดขาหรือเปล่านะ อ่ะกิน
ที่ไม่หนีมาก็คือลืมดูง่ายๆเลย ลืมดูครับพี่ ไม่ได้ใจดีเลยหรอกผมแค่ลืมดู
อันนี้พูดจริงปะเนี่ย
จริงดิ
อืม อ่ะกินไปก่อน
กินก็กินไป
ฉันไม่รู้หรอกแผนของนายคืออะไรอะ
นายน่าจะพอเดาได้แล้วนะฉันวางตัวไว้แค่นี้แหละ
ฉันเดาไม่ออกฉันคิดไม่ออก ฉันคิดไม่ออก เพราะว่าฉันอยู่ในห้องน้ำ <laughs> อุ้ยไม่โถ่เอ้ยฉันลืมดูมันมีเรืออยู่ตรงนั้นน่ะโอ้ โอ้ไม่
แต่สิ่งที่นายควรดูก็คือ นายไม่รู้สึกอะไรแปลกๆบ้างเหรอฉันปล่อยตัวให้นายกินเยอะขนาดนั้นน่ะ
นะ อ่า เอ้ยมือสั่นกำทำไมอยู่ดีมือสั่น ฉันเริ่มหวาดกลัวอย่างนั้นเหรอโอ้ พี่อย่าพึ่งดีอย่าพึ่งมันยังไม่ถึงเวลาพี่มันยังไม่ถึงเวลา นี่ก็กินจังเลย จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมฮะ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม
ดี
มาดิมาดิมาดิเข้ามา มาดิ ขยับอย่างนั้น ต้องอย่างนั้น แย่แล้วตอนนี้ไม่เหลือแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยนี่ก็กะจะกินจังเลยวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลยจริงๆเฮ้ย อ่ะ จัดมา โอ้ยตายโถ
เช็คเมทครับ
โอเคตามสัญญา
อาจจะ
เอาบจิไป
นี่มีตัวนี้ ให้ มีตัวนี้ให้
เดี๋ยวใส่ยังไงอะ
ตัวอะไรให้
ใส่ยังไง
กดคลิกกดคลิก
กดคลิกแล้ว
กดมันจะมีขึ้นแอดไหมหรือไม่มี
unit เอาเฮ้ย เอา
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
นี่รับชาเลเวลเก็บไว้ก่อน
กดไม่ได้ what
บ้าเหรอ
ใส่ไม่ได้
ทำไมดิ นี่ นี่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  นี่ด้วย
เดี๋ยว นายไม่ต้องเอามาให้คือฉันมีตัวพูกาโร่อยู่แล้วเอาเก็บไว้เลย
เอาตัวนี้ไป
เฮ้ยกดไม่ได้ กดให้ไม่ได้ มันหมายความว่าไง
บักบักไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่แป๊บหนึ่ง
มิลิม175
มาเอาใหม่เอาใหม่
ปีแฮปพัน
เอาใหม่เอาใหม่
นี่ไงแล้วถอดมิลิมเสร็จฉันเทได้
เนี่ยกดไม่ได้กดผู้กาโลหัวยาวอะไรพวกนี้ได้หมดเลยยกเว้นรถจี what the
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะเอามาดาระไปแทนก็แล้วกัน
เนี่ย ไอ้ ขอบคุณครับเอาตัวอะไรให้ดี
ไม่ต้องอะ
เอาแบบคุณพี่เอาปัตตการอ่ะ
ไม่ต้องเอามาให้เอามาดาระไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำ
การเทรดที่เท่าเทียม ไอ้ได้มาได้มาได้
อยู่ดีๆบดจี้ให้ไม่ได้เฉยเลย ไม่รู้เพราะว่าเขาอยากอยู่กับผมหรือเพราะว่าเกมมันบั๊กนะครับ แต่อันนี้ลองกดให้แล้วนะ ลองกดให้แล้วมันไม่ได้จริงๆ เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่มาดูบาย